วิธีแก้บั๊กเวลาสลับปืนแล้วปุ่มกระพริบนะครับผม แล้วก็อีกอย่างนะครับผมก็คือเดินไปเก็บ loadout แล้วก็ค้างอยู่หน้า loadout นะ ก็วิธีแก้เหมือนกันนะครับผม ผมก็จะมาสอนในคลิปนี้นั่นเองนะครับผม ใครอยากเติมเกม Warzone Mobile ราคาถูกนะครับผม ผมก็แนะนำร้านนี้เลยนะ ก็คือร้าน
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดสุดคุ้ม โดนใจ สามารถเติมได้ที่ แอดไลน์ Richman X อย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะคะว่าจะเติมเกมอื่นๆ ผ่านเว็บไซต์ ซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับเลย เหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ด้วย พร้อมบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูก เติมง่าย เติมเข้าไว ต้อง Richman Shop
เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีกันดีกว่านะครับทุกคนว่ามันแก้ยังไงนะก็บอกเลยว่าบั๊กอันเนี้ยผมก็เจอเหมือนกันนะครับผมหลังจากอัปเดต patch ล่าสุดนะครับผมที่มีการแก้บั๊กต่างๆนะก็ได้เจอบั๊กใหม่ทันทีเลยครับทุกคนหงุดหงิดมากเลยนะก็สำหรับใครที่เป็นเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เล่นจอยนะครับผมหรือว่าตั้งปุ่มแบบผมนะก็ผมเล่นจอยนะครับทุกคนแล้วก็เข้าเกมไปเล่นเนี่ยเจอปัญหาบั๊กอันนี้อันแรกเลยครับผมก็คือสลับปืนแล้วก็หน้าจอกระพริบนะก็เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีแก้กันนะครับผมอันดับแรกนะครับผมเพื่อนๆไปตรงฟันเฟืองครับผม เราก็ไปที่ Control นั่นเองนะครับผม แล้วก็ไปตรงคำว่า Customize ของปุ่มนั่นเองนะ บั๊กที่เกิดนะครับผมมันจะเป็นที่ปุ่มควบคุมเลยนะครับทุกคนก็คือปุ่มตรงนี้นั่นเองนะก็คือปุ่มสลับปืนนั่นเองนะครับผมคือผมก็ไปหาวิธีมาครับทุกคนว่าเอาทำยังไงเนี่ยเวลาสลับปืนหรือว่าเวลาเก็บ loadout เนี่ยหน้าจอมันกระพริบนะครับผมแล้วก็ค้างอยู่หน้า loadout ด้วยนะผมก็เลยไปหาวิธีมานั่นเองนะครับผมก็คือการที่เราตั้งค่าการเลือกปืนอันนี้นั่นเองนะอันแรกสำหรับใครที่เป็นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอันนี้นะครับผมก็คือหน้าเมนูอันนี้นะมันจะเป็นการที่เราสามารถสลับปืนได้เพียงช่องเดียวนั่นเองนะครับผมคือเราจะเห็นแค่ปืนกระบอกเดียวนะก็วิธีแก้ง่ายๆเลยครับทุกคนเพื่อนก็เลือกเป็นคลาสสิกนะครับผม พอเราเลือกเป็นคลาสสิกมันก็จะเด้งเป็นสามอันนี้นะก็จะมีปืนหลักนะครับผมปืนพกแล้วก็เป็นมีดนะเพียงเราตั้งแค่นี้นะครับผมแค่นี้มันก็จะหายบั๊กแล้วนะทั้งเก็บ loadout หรือว่าทั้งสลับปืนเลยนะครับผมแต่ผมก็สงสัยนะครับทุกคนแก้บั๊กยังไงทำไมเจอบั๊กเพิ่มอีกเนี่ยผมก็หงุดหงิดมากเลยนะอันนี้ผมยังไม่ได้ลองเล่นแมตช์จริงๆนะว่าเจอบั๊กอะไรบ้างนะครับผมก็ใครเจอบั๊กอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับทุกคนหลักๆที่ผมเจอบั๊กตอนนี้ก็คือแค่บั๊กอันนี้นะครับผมกับบั๊กเก็บ loadout นะก็ไม่ยากนะครับผมสำหรับวิธีแก้บั๊กนะก็เป็นบั๊กที่เจอบ่อยมากนะครับผมสำหรับเกม Warzone นะไม่ว่าจะอัปเดต patch ไหนเนี่ยก็เจอบั๊กกันเหลือเกินครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับผมใครอยากดู meta perk นะครับผมก็รอติดตามได้นะเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้เราเร็วนี้นั่นเองนะครับผมหรือว่าใครอยากรู้การตั้งค่าเกม Warzone Mobile นะครับผมหรือว่าการตั้งค่าของ คอนโทรลเลอร์นะก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นตัวไอไว้ตรงขวามือแล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะก็ผมได้ทำไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมประมาณนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมก็มาแก้บั๊กกันเล่นๆครับทุกคนใครเจอบั๊กอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับผมมาพูดคุยกันได้นะประมาณนี้นะครับผมก็ใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมแล้วเราไว้เจอคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ